ครับ นี่ครับ ดูเจ้าขวัญมงคลครับ พ่อวัวไทยครับสายลาน บ้านหนองขาวครับ สายเลือดก็ พอตะปูครับ แม่เพชรบุรี นะครับ พี่ชายก็ ลงสนาม ยังเล่นอยู่ครับ ก็เลยเอามาทำพ่อวัวครับหนาโพ นอกด่างครับ ด่าง ไล่ครับด่างดอก นะครับ ตัวนี้นะครับ ไข่ก็ ด่างนะครับ เสมอกันดีครับ ห้างกับชอห้าง ตามเล่าตะปูนะครับ จะลองดูครับ ปีนี้จะให้ลูกตัวผู้กี่ตัวครับ เอาไปลงสนามได้ไหม นะครับ ก็ ลูกชุดแรกเป็นตัวเมียทั้ง เกือบทั้งนั้นครับ ก็เลยยังไม่ได้ ไปลงสนามครับ ปีนี้ก็เต็มตัวแล้ว จะไปลงสนาม ถ้าเป็น ไอ้เจ้าดอกเงินครับ เป็นลูกตัวผู้ แต่เพิ่งได้6 เดือน ก็รอลูก ให้ได้สักขวบลงสนามเช็คครับ ก็น่าจะ ไม่ผิดครับ เพราะพ่อก็ให้ลูก เก่งครับพี่ชายดีนะครับ มันก็น่าจะได้รับเลือดมาบ้างนะครับ ในส่วนนี้ ฝากติดตามครับ อนาคตก็ว่ากันไปนะครับ จะไปสายลานสายเหนือ ยังไงนะครับ แต่ตัวนี้ครับ มองดูไม่น่าผิดครับ ฝากติดตามด้วยครับ คอกวัวไทยสายลานบ้านหนองขาวนะครับ ชุดนี้เป็นลูกเจ้าขวัญมงคลทั้งหมดครับ ตอนนี้บำรุงหน่อยครับ แล้งมาก ไม่มีอะไรจะกิน ของเคี้ยวๆกันเลยต้องหายาให้มันกินบ้าง